น้องแมวเหมียวมารวมกลุ่มชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ เล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าไปเล่นไกลนะ วันนี้จะมีฝนตกลงมาครับ จะมีฝนตกลงมา ถ้าฝนตกมาก็รีบวิ่งขึ้นบนศาลาเลยนะครับ นะ ตามที่หลวงปู่บอกนะครับ ตามที่เราได้ซ้อมกันไว้แล้วนะครับ ซ้อมหนีภัย เราได้ฝึกซ้อมกันแล้ว ตอนนี้มีลมมาแล้ว เริ่มลมเริ่มมาแล้วครับ ถ้าฝนตกก็รีบวิ่งขึ้นศาลากันเลยนะครับ <laughs> อันนี้กับน้องนี้กำลังเล่นอยู่นี้ก็มีครับ เล่นกันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> วิ่งเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับฝนจะตกแล้ว ถ้าฝนตกวิ่งขึ้นศาลาเลยนะ ศาลาอยู่ข้างบนนี่ นี่ตรงนี้ก็วิ่งฟูขึ้นข้างบนเลยครับ อ้าว ซ้อมไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อน โอ้ ใครเนี่ยเก่งนะนี่ นี่น้องคนเล็กคนเก่งเลยครับ เพชรนิล เพชรนิลขึ้นโชว์เลยเห็นไหม เพชรนิลขึ้นโชว์ได้ พี่ๆ ขึ้นตามด้วย อ้าว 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 <laughs> เล่นกัน พี่ก็ขึ้นบ้างครับ พี่ลองขึ้นดูสิ พี่ขึ้นได้ไหม น้องเพชรนิลว่า หลวงปู่ หนูขึ้นได้ หนูไม่ต้องปู่ไม่ต้องห่วงหนูนะ หนูขึ้นได้ หนูไม่กลัวแล้วฝนตก ไม่กลัว วิ่งขึ้นได้เลย ตอนนี้ซ้อมไปก่อน ซ้อมแผนไว้ก่อนครับ อ่ะ พี่ เพื่อนๆ คนไหนจะขึ้นอีกครับ ขึ้นอีกครับ เร็ว ขึ้นดูดิ ดูดิ เอาขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว <laughs> สำริดลองขึ้นดิครับ สำริด สำริดวิ่งปื๊ดขึ้นเลยครับ อ้าว ซ้อม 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 เอาเลย ซ้อมไปก่อนครับ ฝนจะมาอีกแล้ววันนี้ ฝนจะมา ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝน ถ้าฝนมาแล้วก็วิ่งขึ้นบนศาลานะ เด็กๆ ทั้งหลายฟังหลวงปู่นะครับ บอกหลวงปู่ ฟังหลวงปู่บอกนะครับ ขึ้นบนศาลานี้เลย ศาลากว้างขวางบนนี้ครับ ศาลากว้างขวางเนาะ มีที่หลบฝน ไม่ต้องกลัวครับ ขึ้นมาบนศาลาก็เจอน้องน้อย น้องน้อย ลูกของบุญหลาย ลูกของบุญหลายอยู่ตรงนี้สองชีวิต อยู่ข้างในโน้นอีกสองชีวิตครับ อยู่บนนี้ปลอดภัย บุญหลายเก่ง พาลูกขึ้นมา เตรียมพร้อมไปแล้ว รอว่าถ้ามีฝนตกมาก็ไม่ต้องกลัวครับ เดินอยู่นู้น สี่ชีวิตด้วยกันครับ ลูกของบุญหลายยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ ยังไม่คุ้นเคยกับคนเนาะ เดี๋ยวถ้าอีกสักไม่กี่วันนะ ก็จะคุ้นเคยกับหลวงปู่แล้ว หลวงปู่ก็พยายามพาเล่นทุกวันทุกวัน เดี๋ยวก็จะคุ้นเคยกันเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ออกมาเดินเล่นได้แล้ว เดี๋ยวก็จะได้เห็นหน้าเห็นตากันละ หลานน้อยของหลวงปู่ หลานน้อย ตอนนี้มีเยอะแยะขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ครับ สำหรับวันนี้หลวงปู่ก็นำภาพความน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียวที่เตรียมพร้อม หากมีฝนตกลงมา หรือว่าลมแรงก็จะวิ่งขึ้นบนศาลากัน จะได้ปลอดภัย ทีนี้ลมเริ่มมาแล้ว ลมเริ่มมาแล้ว ฟ้าก็ร้องคำรามครึ้มๆอยู่ไกลๆ เดี๋ยวคงไม่นานเท่าไหร่คงมาถึงแล้ว ลมมาทางนี้ด้วย มาทางทิศใต้ ลมทางใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ครับ ทางตะวันออกเฉียงใต้ลมจะแรง เป็นลมฝนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุข ทุกการทุกท่านเทอญ ทุกคนเทอญ สาธุ ท้องฟ้า ท้องฟ้ามืดมาแล้วครับ ฟ้ามืดมาแล้ว ลมอาจจะไม่แรงเท่าไหร่ แต่ฝนนี่มาแน่ ฝนมาแล้วครับ มืดมาแล้ว โน่นแล้วครับ ฝนมาแน่ ทางไหนนู้น ทางนู้นตกไปแล้วครับ ทางนู้น อยู่แนวเขานู้นนะครับ แนวภูเขานู้นตกแล้ว เดี๋ยวกำลังจะมาทางนี้ ลมกำลังพัดมาทางนี้กัน ครับ ก็พี่เหมียวก็ <laughs> เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมรับฟังคำสั่ง ถ้าฝนตกลงมารีบขึ้นศาลาเลยครับ พี่เหมียวเตรียมพร้อมกันเรียบร้อย ครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่าน โชคดีปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ ณ พุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ จงปกปักรักษาทุกๆชีวิต ให้อยู่รอดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ